จะกลายว่าเอ้ย200นี่มาจากไหนวะ
เออพี่เก๋อย่ามาทำตัวแบบนี้เลยมา
นึกออกไหม
อ่า
เข้ามาคิดนะ
นึกออกไหม
ก็คิดนี่ได้
คือตอนนี้เราต้องการแค่ว่าเรากำลังจะจำอยู่ว่าตรงนี้เราได้มาจากไหนเราควักมาสี่ฝั่งเนี่ยเรารู้แล้ว
อะไรวะ
อืม
ตรงนี้มาจากไหนเราจะได้เคลียร์เสร็จปุ๊บ
เออมาคิดมาคนอื่นเขาจะกลับบ้าน
คิดถึงรถปะ เออเปิดแล้วกลับบ้านปะ
ก็พี่ก็กลับไปดิไม่เกี่ยวกับผม
ก็นี่ไม่ใช่ก็ห่วงนี่ไง
ก็มันหาว่าผมเมา
ไม่เมาไม่ได้บอกว่าเมาเออไม่ใช่ยุงมันกัด
ก็กูกลัวมึงนั่งยันตี 5 เนี่ย
เนี่ยเราก็กลับไปแล้วล่ะเออมาให้ลงมาดู
ถ้าผมเมาผมซัดไม่เห็น
ป่าเนี่ยให้กูลงมาเนี่ยกูไม่งั้นไม่ลงอ่ะ
เออไม่ใช่หรอกแหมมันอยู่ด้วยกันเออมันไม่มีอะไรมากมายหรอก
ไม่ใช่ หนึ่งป๋าถ้าผมขึ้นรถกลับตอนนี้นะ
เออ
ผมไม่ถึงบ้านผมจะเมาทันทีป๋าฟังผมนะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาคิด
อ่า
ไม่คิดแล้วเงินมันหาย
แล้วเงินมันหายไปคิดที่บ้านเออแค่นั้นแหละ
เออมึงก็มาคิดตอนนี้คนอื่นมันน่าเกลียดพี่
อะไรนะ
ไปคิดที่บ้านเงินมันหายกลับไปก่อนเนี่ยก
เก๋คนอื่นเขาเดินมาเห็นน่ะ
ก็เงินมันหายและเงินมันไม่ถูกต้องอ่ะผมไม่ชอบ
ลับไปก่อน เอานั้น
ไอ้เหี้ยกูให้มึงไปเมื่อกี้ไง
มันไม่ถูกเท่าไหร่ยังไงเป็นไงก็ไม่รู้เรื่อง
มันอาจจะหายไป100 200 ไง
ไม่ไปเลยไปคิดที่บ้านไง
ไม่เอามันหายผมต้องคิดเดี๋ยวนี้
มันนั่งนี่มันอยู่มันกาดดูนี่เนี่ย
ก็ไม่ได้กัดผมก็กัดป๋าไม่ได้กัดผม
เอา
โอ้พี่เก๋อย่าทำให้คนอื่นเขาอายเลยคนอื่นเขาเดินมามันจะ
ไปได้ปะ เออ ไม่มีอะไรหรอก
มึงอะไรเป็นคน
อาย
ไปคิดมาไป
อย่าเอาไป
พี่เก๋
อย่าเอาไปเงินอยู่ในมือนี่เห็นไหม
มึงไม่เห็นหรอว่ารถ ว่าคนอื่นเขาเห็นนะ
เออก็เงินมาถูกแล้วไปขึ้นไปขับรถแล้วไปกลับบ้าน
ก็อยู่ในมือก็นั่นไปเหี้ย
ถ้าเชื่อใจผมนะอยู่เฉยๆ
นี่ก่อน อุ้ยมึงไงเหี้ยกูเบื่อละ
มันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นไปเถอะกลับบ้าน
อ่ะ ผมจะพูดไม่จบนะใครเมาวะเนี่ยเชื่อใจผมอยู่เฉยๆและรอผมคิดเงิน
น่ะมึงว่าผม
ปากลับบ้านปากลับบ้านปล่อยมันทิ้งมัน
อยู่เฉย
ไม่ใช่บอกว่าไม่มีอะไรแล้วให้ไปกลับไปคิดที่บ้านแค่นั้นแหละ
ทิ้ง
ผม
ห้ามแวะโมเดิร์นนะไอ้สัตว์ห้ามแวะโมเดิร์นนะ
ที่บ้านก็เมาเลย พอเมาแล้วเงินหาย
หายก็ช่างมัน
ห้ามแวะโมเดิร์นนะไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่อยากโกงใคร
ไม่ได้ว่าว่าโกงเลย
มันเหี้ย
ไม่
ไม่มีใคร
อย่างเงี้ยแหละ
เอาไม่เอาไม่เอา
พูดอยู่เลยเนี่ย
มึงเสือกเมาแดกเยอะ
ต้องคิดเดี๋ยวนี้
เออเอา
กูรู้แล้ว
ต้องคิดเดี๋ยวนี้
คิดเอาคิด
กูเข้าใจมุกเนี้ย
รองเท้ายังไม่ได้ถอดด้วยนี่คือข้อสำคัญ
เอาคิดคิด
บอก
อย่าแวะโมเดิร์นอย่าแวะโมเดิร์นแล้วกัน
เฮ้ยพี่เก๋ ตาขึ้นรถคนอื่นเขามาแล้ว
ไม่ใช่หรอกเออกลับบ้านให้ไปกลับ
ช่างทีแม่งเลย
เฮ้ยพี่เก๋
เรื่องให้กลับบ้านไม่ได้รถเลย
รองเท้ายังไม่ได้ถอดเลยเนี่ยของเนี่ย iPad อยู่ในกระเป๋านี่ยังไม่ได้วางเลย
อะไรวันนี้ทำไมเป็นแบบนี้วะ
เอาหยิบไปวางเพื่อหยิบไปวางเนี่ย
ไม่วางไม่ได้เป็นคนหวงของเป็นคนหวงสมบัติ
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ก็วางในรถมึงก็วางในรถ
ทำไม่ได้ ไม่ได้เมาด้วยคือตอนนี้เราต้องการ เราไม่ได้เมานะแต่เราทำเพื่อความถูกต้อง
กลับกลับกลับพี่กลับกลับ
ก็เก๋ไม่ได้เมาใครว่าเมา
กลับก็อยู่ใน6 โมงเช้า
กลับ
ฮะ
ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ก็6 โมงเช้าอยู่ดีไม่กลับ
กลับ กลับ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 ช่างมันไอ้เหี้ยไม่ไหวละ
โอเค
ไม่ใช่สุดว่าขึ้นรถขับกลับบ้านกันแล้วก็จบแล้ว
ไม่กลับในเมื่อคนที่ไปเก่า
ไม่ใช่มันไม่มีอะไรแล้วนี่ก็เออมันไม่บอกไม่มีอะไรก็คือไม่มี
ป๋าผมขึ้นรถไปนะถ้าผมสตาร์ทนะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยว 200กูจ่ายไปแล้วนะ200กูจ่ายแล้วนะ
ไม่ เดี๋ยวอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลย
แต่กูจ่ายไปแล้วนะมันมาเก็บกูเมื่อกี้ก่อนขึ้นรถอ่ะ
ฟังก่อน เดี๋ยว ฟัง
อ้าว
เออพี่กลับกลับไปเถอะกลับกลับกลับ
อยู่ไหนเนี่ย
ก็มึงทวงกูก่อนขึ้นเมื่อกี้ก่อน
มันอยู่ไหนอะ200
ให้ไปแล้ว
เห็นไหมเนี่ยแค่นี้ยังไม่ถึงบ้านเลยเงินหายแล้ว200
หายเหี้ยมันอยู่
แล้วมันอยู่ตรงฝาเป๋าไหนอะ
เออมึงก็เปิดดูแต่พอดีมันมืด
ที่หลังไม่ต้องกินแล้วนะ
แต่มึงมาทวงกูก่อนเพื่อว่าค่าตัวว่าทีหลัง
เดี๋ยวไฟซองนี้ ไม่รู้ซองนี้หรือเปล่า
ไม่รู้200อ่ะไม่รู้
ให้แบงค์อะไรมา
ให้แบงค์100 2 ใบ
อ๋อพลาดแล้วนี่แบงค์พัน
แต่บางครั้งไม่เกี่ยว
เดี๋ยวหา200ก่อน
ไม่รู้แต่ให้ไปแล้ว
ไม่
กูจะได้เล่นหน้าล็อกต่อเนี่ย
ได้